วันนี้ยกบ่อพัก60นะครับ60หรือ40วะ โคมัตสุ กำลังยกเหลือๆครับรุ่นนี้ เคยวางสูงสุดนี่ท่อ60นะครับ บ่อก็บ่อใหญ่อะใหญ่กว่านี้ก็ยังยกได้นะครับ แต่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากยกเท่าไหร่หรอกนะครับ มันก็มีผลต่อเอวอะเนาะ แต่ว่ามันเลือกไม่ได้ไง มันมีงานมาเราก็ต้องทำอะครับ เทรลเลอร์นี้ก็น่าจะใส่ได้ประมาณ6บ่อนะครับ Komatsu PC30 รุ่น6นะครับ รุ่นมาตรฐานชายไทย ใช้ทนปั๊มเฟือง ครับ เครื่อง3สูบ 3D84 นะครับ เครื่อง 3D84 ครับ ก็น้ำมันวันหนึ่งก็ประมาณ 500-600 นะครับถ้าทำงานทั้งวันนะ หมายถึงว่าโรงงาน8โมงเลิก5โมงเย็นเนี่ยถ้ารันเครื่องตลอดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 500-600 ครับ เมื่อก่อนก็ติดแอร์ติดอะไรนะครับแต่นี้คนขับก็ มันเปลี่ยนมือไม่ค่อยดูแลอะไรกันครับผมก็เลยไม่ได้สนใจ ทำละครับอาศัยว่าจอดพักงานผมก็ค่อยไปทำความสะอาดดูแลเอา ครับ ระวังระวังเชือกมันหลุดเด้อข้างหลังมุ้งกี้อ่ะ นั่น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 ว่าแล้ว ระวังระวัง ก็มีบ้างนะครับเราก็ค่อยๆทำกันไปครับ อุบัติเหตุเราก็ระวังเอาครับบอกกันหูตาไวครับ หูตาต้องไวครับทำงานกับเครื่องจักร เผลอไม่ได้ครับ เป็น control แบบ เขาเรียกอะไร แบบก้านยาวครับ control แบบก้านยาวเขาเรียกอะไร control นักมวยเหรอ สาวครับ แต่ ผมว่ามันทนดีนะ ผมว่ารุ่นนี้มันก็ทนมือทนเท้าดีมันไม่ค่อยจุกจิกอะครับ ฝากระโปรงหลังนี่ผมก็เจาะนะระบายความร้อนนะถ้าเป็นฝาเดิมๆทึบๆมาเนี่ยโอ้ความร้อนสะสมครับ มันไม่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไง ถ้าอยู่ญี่ปุ่นมันก็ได้แหละ นะเมืองหนาวนะประเทศหนาวนะ อยู่บ้านเราเมืองร้อนนะครับวันนี้ก็ยืนกลางแดดร้อนๆนะครับ ปลายปุ๊บปลายอาร์มก็เริ่มหลวมละ แต่ก็ใช้มานานแล้วครับหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้ว ทำงานมาเนี่ย ครับซื้อมามือสองญี่ปุ่นครับเก่า เก่านอกครับเขาบิ้วมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ซ่อมอะไรมากครับ อย่างมากก็สายไฮดรอลิกแตกนะครับ งานทั่วไปที่รับก็ ขุดหลุม footing clearing หน้างานพวกเนี้ยครับ มีนานๆก็จะมาพวกงานวางท่อระบายน้ำที ให้เสือกมันอยู่หลังปุงกีเด้อให้มันว่างหลังปุงกีดีๆ เสก ให้เสือกมันอยู่หลังปุงกีดีๆ ยกขึ้นก่อนแล้วค่อยว่าง ผมชอบทรงมันนะผมว่าทรงมันได้ ทรงรถอะครับ ทรงรถมันได้แล้วก็สีมันก็ได้แหละชอบ ครับโอเคเดี๋ยวเอา บ่อพักไปลงก่อนนะครับ ผมต้องไปขับรถกระบะก่อน โอเคเดี๋ยวเจอกัน